ธอเขาขอเงินเธอ5,000ไปซื้อกระปุดได้ไหม
กรุบตุดคืออะไร
ต้องบอกว่าเธอจะให้ก่อนเขาถึงจะบอก
ให้
เขาไปซื้อกิ๊บมา นี่ไง5,000
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่น เราจะมาดูกันนะคะว่าหัวออมมิวติดกิฟได้มากสุดกี่อันนะคะ
อย่าแย่ง อันแรก เธอดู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  อันที่สอง คือเขาเข้าเซตกันกับน้องกิฟอันนี้ ต่อ ตุ้งติ้งตุ้งใจ และสุดท้ายท้ายสุดทุกคนที่คาดผม very much co นะทุกคนก็คือสามารถไปตามกันได้เลยอันนี้คือเป็นคอลเลคชันที่เขาออกแบบเองนะคะ คนไทยออกแบบนะทุกคน